โตได้ยินไหมเนี่ย โตพี่ว่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
เหลือเยอะไหมเนี่ย
เยอะอยู่ ทำไมมันจะย้ายรถมา
น่าจะย้ายไป
ย้ายมาแหละค่อยๆทำไปมันเหลือ ทำจริงๆมันก็เหลือไม่เยอะหรอกแต่เราค่อยๆทำไปอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล ลึกเลยพี่ แสดงว่าเมื่อวานนี่น่าจะลึกกว่านี้มานะ ท่วมเลย <laughs> นี่ยังไม่ลด ทั้งคืนทั้งวันแล้วยังไม่หมดอีกเนาะ เยอะจัดเลย มาแล้วตะวัน <laughs> ป่าวัน NEXT GEN ป่าวัน320 NEXT GEN โอ้ย จมแท็กมาเลยอ่ะ โอ้ตะข่ายมาดักก็น่าจะติดปลาติดดีน่ารู้เลยเดี๋ยวดูนะ โอ้ยลืมเอาตะข่ายมาวะ ปลาเตียนๆเนี้ยตะข่ายมาโรยนะ อร่อยแซ่บเลยเนี่ย